หนึ่งในเรื่องคาใจแฟนบอลเชลซีตลอดหลายปีมานี้ คือแม้ทีมจะเดินหน้ากวาดความสำเร็จมากมาย หากแต่ถ้วยใบสุดท้ายที่พวกเขาไม่เคยไปถึง คือแชมป์สโมสรโลกครับ ย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เชลซีมีโอกาสเข้าใกล้ถ้วยใบนี้สุด เมื่อทีมจากลอนดอนตะวันตกทะลุไปถึงรอบไฟนอลส์ เกมวันนั้นสิงห์บลูต้องชิงดำกับโครินเธียนสโมสรจากลีกบราซิล ว่ากันตามตรงด้วยชื่อชั้นนักเตะ ตัวแทนจากฝั่งยุโรปเหนือกว่าคู่แข่งทุกกระบวนท่า เชลซีหมายมั่นเต็มที่ว่าต้องนำฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพสมัยแรกกลับไปประดับตู้โชว์สโมสรให้จงได้ หากแต่ขึ้นชื่อว่าฟุตบอลนัดเดียวไม่มีอะไรแน่นอนครับ ผลลัพธ์ตอนจบโครินเธียนเป็นฝ่ายเอาชนะเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตัวแทนจากอเมริกาใต้คว้าแชมป์สโมสรโลกแบบเหนือความคาดหมาย สลับไปฝั่งทีมแพ้ เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะอกหักกับผลการแข่งขัน ถ้าจำกันได้วันนั้นหนึ่งในนักเตะที่ออกอาการผิดหวังมากสุด คือเด็กหนุ่มที่เพิ่งย้ายจากโอลิมปิกมาร์เซยมาค้าแข่งกับเชลซีเป็นปีแรก ใช่ครับเรากำลังพูดถึงเซซ่าอาปาลิกวยต้าสำหรับเดฟเขาถูกส่งลงสนามช่วงท้ายเกม สิบ นาทีสุดท้าย หากแมตช์ดังกล่าวจบลงด้วยชัยชนะของสิงห์บลู นี่คงเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งที่ perfect ทีเดียว แต่ก็เอาล่ะในเมื่อผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปตามที่คิด สิ่งที่พอจะทำได้คือยอมรับแล้วเดินหน้าต่อ จากความผิดหวังครั้งนั้น เดือนปีพัดผ่านมาเกือบทศวรรษ นักเตะอย่างอัสปิลิกวยต้าผ่านหลายร้อยหลายพันเรื่องราวกับสโมสร จากเด็กใหม่ no name สู่ senior ประจำทีม จากนักเตะธรรมดาสู่กัปตันผู้เดินนำรุ่นน้องลงสนาม จากกองหลังที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะอยู่ยงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ยาวนาน หากแต่ทุกวันนี้กัปตันเดฟกำลังจะขึ้นแท่นรับใช้เชลซีครบ สิบ ฤดูกาลเข้าไปแล้วสำหรับเด็กสิงห์เกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาเชื่อว่าทุกคนเฝ้ามอง และได้เห็นชีวิตในทุกย่างก้าวของเดฟครับ มอนนี่ผ่านการผลัดเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาแล้ว เจ็ด คน ชูถ้วยแชมป์ประสบความสำเร็จกับสโมสร เกือบทุกรายการเบ็ดเสร็จ แปด trophy ที่สำคัญทุกครั้งที่ได้โอกาสลงสนาม ไม่ว่าโค้ชให้เล่นตำแหน่งไหน มอบหมายหน้าที่อะไร ให้มั่นใจได้เลยว่ากัปตันเดฟทุ่มเทเกินร้อยเสมอ สลับภาพมาปัจจุบันปฏิทินเดินทางเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง หลังคว้าแชมป์ยุโรปเมื่อปีกลาย เชลซีได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งในฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ รอบนี้พวกเขาทะลุไปชิงสโมสรโลกกับพลัตไมรัส ตัวแทนจากบราซิลเช่นเดิม ความคลาสสิกคือเซซ่าอัสปิลิกวยต้ากลายเป็นนักเตะสิงห์เพียงหนึ่งเดียวที่หลุดลอดหลงเหลือ มาจากทีมชุดรองแชมป์เมื่อ เก้า ปีก่อนครับ แน่นอนค่ำคืนที่ผ่านมา ทุกคนที่เชลซีโดยเฉพาะกัปตันเดฟ ต้องการยุติการรอคอยถ้วยใบสุดท้าย ที่พวกเขายังไม่เคยสัมผัสลงสักที ความสุดยอดคือเหมือน story วางให้อัสปลิกวยต้าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญผู้ชี้เป็นชี้ตายผลการแข่งขันเกมนี้ ช่วงต่อเวลาพิเศษทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง และอีกไม่กี่อึดใจพวกเขาต้องไปตัดสินกันด้วยการดวลเป้า ทว่านาที หนึ่งร้อยสิบสี่ กัปตันเดฟเป็นคนเรียกจุดโทษให้ทีม ที่ได้รับเสียงชื่นชมคือไหวพริบช็อตต่อเนื่องเซซ่าหยิบบอลมาถือไว้เขาตั้งท่าเป็นคนยิงเพื่อให้นักเตะคู่แข่งเข้ามากดดันก่อกวนสมาธิ หากแต่เมื่อถึงเวลาจริงเดฟกลับยกหน้าที่ให้รุ่นน้องอย่างคายฮาแวร์ตสังหารลูกนี้ ประตูดังกล่าวมีแชมป์สโมสรโลกเป็นเดิมพันครับแล้วคายก็ซัดเข้าไปนิ่มๆจบเกมเชลซีเป็นฝ่ายเอาชนะพาลเมรัสสองประตูต่อหนึ่งฝันร้ายในปี สองพันสิบสอง จบลงมันถูกแทนที่ด้วยแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพสมัยแรกของสโมสร สำหรับเซซ่าอัสปลิกวยต้าในฐานะนักเตะเพียงหนึ่งเดียวที่หลงเหลือมาจากทีมชุดรองแชมป์เมื่อ เก้า ปีก่อนการคว้าถ้วยสโมสรโลกส่งให้เขากลายเป็นนักเตะเชลซีคนแรกที่กวาดความสำเร็จอย่างเป็นทางการครบทุกโทรฟี่แล้ว อย่างไรก็ตามปัจจุบันในวัย สามสิบสอง กะรัตอัสปลิกวยต้าเดินทางเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับสิงห์บลูแล้วครับ ช่วงหลังเริ่มมีข่าวออกมาเป็นระยะว่าเจ้าตัวเตรียมอำลาสโมสรเพื่อกลับไปค้าแข้งในลีกสเปนบ้านเกิด คือถ้าไม่มีการต่อสัญญาออกไปจริงๆนั่นหมายถึงกัปตันเดฟจะปิดฉาก สิบ ปีกับสิงห์บลูหลังจบฤดูกาลนี้ ท้ายที่สุดไม่ว่าปลายทางจะเป็นยังไงหากแต่กับนักเตะคนหนึ่งที่ไม่โดดเด่นแต่สำคัญ ไม่หวือหวาแต่สม่ำเสมอ ไม่ใช่กัปตันที่มีภาพจำพร้อมไฟพร้อมปะทะแต่กลับเป็นแบบอย่างให้รุ่นน้องในแง่ระเบียบวินัยและความเป็นมืออาชีพ สำหรับกัปตันเดฟวันหนึ่งต่อให้แขวนสตั๊ดหรือไม่ได้สวมเสื้อสีน้ำเงินแล้ว หากแต่เมื่อมองย้อนกลับมาปะติดปะต่อเรื่องราวที่เขาฝากไว้กับสโมสรแห่งนี้ วันนั้นผมกล้าพูดอย่างเต็มภาคภูมิครับ วันนี้จะเป็นกัปตันธรรมดาที่แฟนบอล ยกหัวใจให้ทั้งดวง